อบรมให้ความรู้กับเจ้าของหรือผู้ครอบครองแหล่งกำเนิดมลพิษในการรายงานผลการบำบัดน้ำเสียตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ พุทธศักราช 2535 เมื่อวันที่ 7 กันยายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคามชั้น 2 นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมให้ความรู้กับเจ้าของหรือผู้ครอบครองแหล่งกำเนิดมลพิษในการรายงานผลการบำบัดน้ำเสีย ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ พุทธศักราช 2535 ประจำปี 2565 โดยมีนายภาณุเดช เจริญพันธุวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักช่างกล่าวรายงาน ตามที่กรมควบคุมมลพิษได้ออกกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์ วิธีการ แบบการเก็บสถิติและข้อมูล การจัดทำบันทึกรายละเอียด และรายงานสรุปผลการทำงานของระบบบำบัดน้ำเสียพุทธศักราช 2555 เพื่อให้เจ้าของหรือผู้ครอบครองแหล่งกำเนิดมลพิษ ซึ่งมีหน้าที่ต้องเก็บข้อมูลและรายงานสรุปผลการทำงานของระบบบำบัดน้ำเสียตามมาตรา 80 แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ พุทธศักราช 2535 และมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2555 ตามกฎกระทรวงดังกล่าว มีผลให้เจ้าของแหล่งกำเนิดมลพิษที่ถูกประกาศให้เป็นแหล่งกำเนิดมลพิษ จะต้องจดบันทึกสถิติและข้อมูลการทำงานของระบบบำบัดน้ำเสียตามแบบทส2เทศบาลเมืองมหาสารคามจึงได้จัดทำโครงการฝึกอบรมให้ความรู้กับเจ้าของหรือผู้ครอบครองแหล่งกำเนิดมลพิษในการรายงานผลการบำบัดน้ำเสียตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ พุทธศักราช 2535 ประจำปี 2565 ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เจ้าของหรือผู้ครอบครองแหล่งกำเนิดมลพิษมีความเข้าใจวิธีการจัดเก็บสถิติและข้อมูลการทำงานของระบบบำบัดน้ำเสียและการรายงานผลตามแบบทส1และทส2ได้อย่างถูกต้องต่อไปโดยมีการบรรยายให้ความรู้เรื่องการจัดการน้ำเสียชุมชนในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามและการทำงานของระบบรวบรวมการบำบัดน้ำเสียชุมชนรวมของเทศบาล การบรรยายเรื่องประเภทของแหล่งกำเนิดมลพิษที่เข้าข่ายที่จะต้องดำเนินการตามมาตรา 80 แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ พุทธศักราช 2535 และแนะนำวิธีการเก็บข้อมูลสถิติ และการรายงานสรุปผลการทำงานของระบบบำบัดน้ำเสีย หรือการรายงานตามแบบทส2ทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยได้รับเกียรติจากวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญ ในด้านการจัดการน้ำเสียจากสำนักงานสิ่งแวดล้อม และควบคุมมลพิษที่ 10 จังหวัดขอนแก่น ซึ่งผู้เข้ารับการอบรมประกอบด้วย เจ้าของหรือผู้ครอบครองแหล่งกำเนิดมลพิษในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม และผู้แทนจากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดมหาสารคาม รวมทั้งสิ้นประมาณ 50 คน